สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เราก็อยู่กับรายการอะไรครับผม
ปรึกษาป๋านินนินนิน
เออ
สวุฒิ วัชรสินธุ์รหัส หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามแปดครับ
ลักษณะเรทสุวรรณรหัส หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ
เรือรบ นิลนิมิตรรหัสหกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่สามครับ
ลภัสรฎา ปั้นดี รหัส หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่สี่ ค่ะ
lalita jiaramae รหัส หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่ห้า ค่ะ
อาคารที่เป็นเคสให้เราศึกษากันนะครับ ชื่ออาคารว่า The IZM Hybrid นะครับ เป็นอาคาร Prefab ครับผม ซึ่งเป็นอาคารออฟฟิศที่เป็น Prefab สถาปนิกที่ควบคุมการออกแบบในโครงการนี้นะครับ ชื่อว่า Hermann Kaufmann นะครับ สถาปนิกชาวออสเตรียนะฮะ ซึ่งในปี สองพันเจ็ด เขาได้รางวัลที่ชื่อว่า Global Award for Sustainable Architect ซึ่งเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับสถาปนิกที่ออกแบบอาคารเกี่ยวกับเรื่อง sustainable ยั่งยืนอะไรเงี้ยครับ โครงการนะครับตั้งอยู่ที่เมืองมอนทาฟอนประเทศออสเตรียนะ ซึ่งตัวเมืองมอนทาฟอนเนี่ยจะอยู่ทางด้านใกล้ๆติดชายแดนกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในเมืองนั้นนะจะเป็นเมืองที่มีหุบเขาเป็นเทือกเขา ซึ่งเหมาะกับการมาเล่นสกีมากๆ อาคารติดกับทะเลสาบที่หนึ่งในมอนทาฟอนนะครับผม ซึ่งตัวอาคารส่วนหนึ่งของอาคารเนี่ยยื่นเข้าไปในที่ ส่วนของที่เป็นทะเลสาบด้วย โดยที่จุดประสงค์ของโครงการนะครับ ก็คือการใช้ วัสดุให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ โดยการใช้วัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นแถวนั้น และมีจำนวนมากที่เป็นต้นโอ๊กหรือต้นสนเนี่ยมาใช้งานมันสามารถปลูกทดแทนได้ง่าย ที่แนวคิดของตัวอาคารเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainable นะครับผมอย่างที่กล่าวไปว่าการใช้วัสดุท้องถิ่น แล้วมันสามารถที่จะปลูกทดแทนได้ง่ายแล้วก็เร็วอะไรเงี้ยครับ มันสามารถที่จะอยู่ในแนวคิดในเรื่องความยั่งยืนได้ครับ โดยที่ตัวโครงสร้างของอาคารจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Hybrid Building System ที่เรียกว่า แอล ซี ที เลยครับคุณนาย
ระบบอาคารไม้ไฮบริดนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าระบบ แอล ซี ที เนี่ย หรือว่า Life Cycle Tower นะคะ เป็นวิธีการใหม่ในการก่อสร้างด้วยไม้ โดยใช้ชิ้นส่วนสำเร็จรูปที่สามารถควบคุมคุณภาพของชิ้นงาน แล้วก็ความรวดเร็วในการก่อสร้าง แล้วก็ความคุ้มทุนได้เนี่ย มาใช้นะคะ พื้นที่ภายในยังสามารถรื้อถอนซ่อมแซมได้อย่างง่ายดายนะคะ และพื้นที่ภายนอกเนี่ยก็สามารถเติมแต่งส่วนหน้าอาคารได้อย่างอิสระค่ะเป็นการก่อสร้างแบบแห้งนะคะ ไม่ต้องมีการหล่อในที่ แล้วก็ไม่มีพื้นที่จัดเก็บชิ้นส่วนสำเร็จรูปเลยนะคะ ทำให้การก่อสร้างเนี้ยมันไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังใช้ทรัพยากรในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ ซึ่งสามารถปลูกทดแทนได้ แล้วก็ใช้พลังงานน้อยในการที่จะแปรรูป ทั้งยังเป็นการประหยัดเวลาในการขนส่ง แล้วก็ใช้ช่างฝีมือในพื้นที่เนี่ยมาทำงานเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับภูมิภาคค่ะ อาคารสำนักงานหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางเมตรค่ะ มีส่วนที่เป็นพื้นที่ใช้สอยเนี่ย หนึ่งหมื่น ตารางเมตร มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร สูง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ มีจำนวนชั้นเหนือดิน ห้า ชั้น แล้วก็ชั้นใต้ดินอีก สอง ชั้นค่ะ ใช้ระยะเวลาในการสร้าง หนึ่ง ปี หก เดือน ตัวอาคารนะคะยื่นลงไปในทะเลสาบนะคะ สร้างความเชื่อมต่อด้วยกระจกใสเนี่ยเชื่อมภูมิทัศน์โดยตรงกับสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างสุนทรียภาพที่ดีให้กับคนใช้งานค่ะ พื้นที่ใช้สอยในอาคารเป็นพื้นที่สำนักงานรองรับพนักงานได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ มีส่วนของร้านอาหารสถานที่ฝึกอบรมแล้วก็ห้องประชุมค่ะ ก็ตัวอาคารนะคะจะออกแบบด้วยระบบการใช้ระบบ modular ชิ้นส่วนของอาคารสามารถประกอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการแบ่งแยกพื้นที่ส่วนงานระบบ แล้วก็พื้นที่ส่วนใช้งานเนี่ยออกเป็นสัดส่วน เพื่อง่ายต่อการบำรุงรักษาค่ะ รูปด้านภายนอกของอาคารนะคะ ถูกจัดวางตามชิ้นส่วนด้วยระบบ modular ของอาคารค่ะ โครงสร้างพื้นแล้วก็ผนังเนี่ยเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปทั้งหมดนะคะ เปลือกของอาคารเนี่ยถูกออกแบบให้ประหยัดพลังงานทั้งในฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ตามมาตรฐานอาคารแบบ passive ตัวโครงสร้างนะคะ มีแกนเหล็กที่ใช้ในการรับแถวของเสาคอนกรีตเนี่ยเป็นตัวหลักในการรับน้ำหนักของโครงสร้างอาคาร ชิ้นส่วนสำเร็จรูปที่เป็นไม้นะคะ สามารถป้องกันอัคคีภัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างเพดานเนี่ยใช้ไม้ผสมกับคอนกรีตนะคะ ซึ่งตรงเพดานเนี่ยมันไม่มีโพรงเพดานเลยทำให้ไฟเนี่ยไม่สามารถแพร่กระจายไปด้านนอกได้นะคะ แล้วก็ยังมีการติดระบบสปริงเกอร์แบบเต็มรูปแบบอีกด้วยค่ะ ส่วนของพื้นที่ภายในนะคะ ใช้วัสดุไม้เนี่ยเป็นตัวโครงสร้างของอาคาร เป็นการตกแต่ง interior เข้าไปในตัวด้วยเลยนะคะ ไม่มีการปรับแต่ง finishing ของผิววัสดุเพิ่มเติม แล้วก็มีการซ่อนงานระบบไว้ที่ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ซึ่งสามารถทำให้เปิดออกเพื่อซ่อมบำรุง หรือว่าเปลี่ยนชิ้นส่วนได้สะดวกค่ะ
อันนี้ก็คือบริษัทมาที่มารับผิดชอบโครงการนี้ โดย บริษัทเนี้ยเขาจะมุ่งเน้นการประกอบไม้เนื้อแข็งที่ใช้ในการก่อสร้างให้มั่นคงแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยทำยังไงก็ได้ให้เหลือเศษไม้น้อยที่สุด ถ้าดูจากรูปนี้นะคะ บริษัทจะมีแนวคิดในการประกอบไม้ที่ไม่ใช้น็อตแล้วก็สกรู แต่ว่าจะเป็นการใช้เดือยไม้ที่เสียบแทงเข้าไป มีความเอียงขององศาเขาจะใช้ประมาณทำมุม สิบห้าถึงสามสิบ องศา แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน แล้วก็ใช้กาวชนิดพิเศษของบริษัท การที่เอาไม้มาประกอบกันเนี่ยคือหน้าไม้มันจะไม่ต้องต้องการความเรียบมาก ก็จะใช้ไม้ที่เป็นธรรมชาติเลย ร่องหรือว่าเสี้ยนหรือว่าอะไรต่างๆ เขาจะเรียกว่ามันเป็นผิวไม้แบบลูกฟูก ก็คือพอมาประกอบกันมันก็จะเข้า ล็อกกันอย่างลงตัว แล้วก็ภายนอกเนี่ยเขาจะโชว์เนื้อไม้ที่มันเป็นธรรมชาติ เพื่อเพื่อให้รู้ว่าเป็นไม้ที่มาจากพื้นที่นี้โดยเฉพาะ พอพูดถึงไม้ที่เขานำมาใช้ไม้ในพื้นที่ไม้ท้องถิ่นก็จะเป็นพวกไม้ต้นสนหรือว่าไม้โอ๊กก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งที่เขาจะนิยมเอามาใช้ในบริษัทนี้ มันก็หาได้ง่ายแล้วก็มีปริมาณมาก เขาก็จะนิยมใช้เทคนิคของบริษัทเท่านั้น เพราะว่าจะต้องใช้เทคนิคที่มันเหมาะกับไม้ในพื้นที่จริงๆ โดยเรื่องการขนส่ง เอ่อตัว product พวกผนังพื้นอะไรเงี้ยจากโรงงานเขาจะยังมีแนวคิดเรื่องการใช้เวลาที่น้อยที่สุด ลดปริมาณขยะหน้าไซต์งาน ก็คือเขาขนส่งมาแล้วก็นำมาประกอบเลย ไม่ต้องมีการสร้างหรือว่าเตรียมพื้นที่ในการเตรียมจะเอาไปประกอบกับอาคาร
สำหรับการเตรียมฐานรากนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือการเตรียมฐานรากของส่วนที่ต้องมีการกั้นน้ำแล้วก็การเตรียมฐานรากส่วนบนดินสำหรับส่วนที่ต้องมีการกั้นน้ำเราก็จะมี การป้องกันน้ำโดยใช้ sheet pile เพื่อกั้นน้ำแล้วก็สูบน้ำออก ส่วนการเตรียมงานบนดินเนี่ยมันจะมีเรื่องของหิมะเราอาจจะต้องมีการสูบหิมะออกปรับหน้าดิน แล้วก็ค่อยติดตั้งเสาเข็มหล่อฐานรากแล้วก็ footing ต่างๆ จากนั้นจะทำการติดตั้งชิ้นส่วนต่างๆของอาคารต่อไปครับ
หลังจากติดตั้งฐานรากและชั้น ground floor เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการขนย้ายชิ้นส่วนสำเร็จรูปมาที่หน้าไซต์งานค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรถหกล้อไม่ก็รถสิบล้อในการขนย้ายมาสู่หน้าไซต์งานนะคะ พอมาถึงตัวโครงการแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้รถเครนในการยกชิ้นส่วนสำเร็จรูปประกอบขึ้นในชั้นต่างๆค่ะสำหรับเทคนิคในการประกอบชิ้นส่วนสำเร็จรูปนะคะ การติดตั้งเนี่ยหลังจากที่มีรถเครนยกชิ้นส่วนสำเร็จรูปขึ้นแล้ว ก็จะมีผู้ช่วยอย่างน้อยสองคนที่คอยประคองให้ชิ้นส่วนสำเร็จรูปลงล็อก แล้วก็เข้ากับตำแหน่งของชิ้นนั้นๆค่ะ จะมีการออกแบบรอยต่อให้สามารถประกอบเข้ากันได้ค่ะ แล้วก็ใช้โบลต์ในการยึดติด ระบบโครงสร้างหลักที่เป็นคานจะใช้โครงสร้างเหล็กในการรับน้ำหนักทั้งหมด แล้วก็ติดตั้งด้วยการใช้โบลต์ การประกอบชิ้นส่วนพื้นนะคะ ก็จะใช้โครงสร้างพื้นที่เป็น Hybrid Slab Panel ค่ะ เป็นพื้นไม้ผสมกับคอนกรีต ในส่วนของบริเวณคอนกรีตจะมีการเจาะรูไว้เพื่อเสียบกับเดือยที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างค่ะ แล้วก็ใช้กาวในการเชื่อมต่ออีกทีหนึ่ง ก็หลังจากประกอบพื้นและผนังเสร็จเนี่ย จึงค่อยนำเฟรมหน้าต่างสำเร็จรูปเข้ามาต่อกับผนังค่ะ แล้วก็ขันยึดด้วยสกรู การติดตั้ง material นะคะ ก็จะมีทั้งการใช้โบลต์การยึดน็อต การใช้เดือย ยึดด้วยกาว หรือว่าขันสกรูค่ะ คือมีหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าทุกแบบเนี่ยก็จะเป็นการประกอบแบบที่หน้าไซต์งานเลย ก็คือไม่มีการหล่อ
งานระบบของอาคารนี้นะครับจะเน้นไปที่ความ sustainable โดยที่มีระบบ heating cooling panel ที่ใช้ในพื้นของอาคารเพื่อมีการปรับอุณหภูมิของห้อง แล้วก็มีระบบ heat recovery เป็นระบบที่นำความร้อนจาก เครื่องปรับอากาศมาผลิตน้ำร้อนครับ ส่วนหลอดไฟใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ที่มีความประหยัดแล้วก็ปลอดภัย หน้าต่างก็เป็นระบบ triple glazing ป้องกันความร้อนที่เข้ามาในอาคารครับ
ค่ะ สรุปภาพรวมของโครงการนะคะ โครงการนี้เนี่ยมีแนวคิดหลักเรื่อง sustainable การให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากร คิดไปถึงระบบหมุนหมุนเวียนในการใช้วัสดุประกอบอาคาร ใช้ไม้ที่ปลูกทดแทนได้ในเมือง ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายด้านการก่อสร้างด้วย
แล้วแบบภายในอาคารการใช้ไม้มาเป็น finishing เลยโครงสร้างก็เป็น finishing เลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เปลืองวัสดุอย่าง
เออบริษัทที่ทำกับโครงการเนี้ยมันเข้าใจว่าเนื้อไม้แบบนี้มันสามารถแทงเดือยได้คือถ้าสมมติว่าพูดในมุมมองว่าเป็นประเทศนั้นอะมันจะดีต่อประเทศนั้นเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรตรงนั้นจริงๆจะมีเอ่อพวกอุณหภูมิหรือว่าสิ่งแวดล้อมอะที่มันตอบกับอาคารจริงๆเป็นในมุมประเทศไทยอะมันอาจจะใช้แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าแบบ
อืม อืม
ไม้แบบมันอาจจะไม่มีลักษณะของการแทงเดือยได้เหมือนกันหรือว่าใช้กาวได้แบบเราอาจจะร้อนกว่า ถ้าสมมติใช้วิธีนี้
ไม้เราอาจจะเนื้อเนื้ออ่อนกว่าอะไรอย่างงี้ปะ
เออเออใช่มันอาจจะไม่เหมือนกัน
มัน
ชอบส่วนที่ว่ามันเป็น อาคาร prefabrication ที่มันผสมผสานกับความ sustainable เป็นอาคารคิดเพื่ออนาคตมันจะมีปัญหาอะไร แล้วเราจะตอบโจทย์มันยังไง
จริงๆกำลังคิดว่าอาคาร prefab ส่วนใหญ่ จะเป็นแบบ อาจจะไม่ค่อยได้ดีไซน์เท่าไหร่แต่อันนี้มันเหมือนแบบคิดมาให้มันเข้ากับบริบทด้วยนะเหมือนแบบอ่านมาแล้วเขาบอกว่าทำอาคารยาวๆเพื่อให้มัน take view ได้ทุกคนมันยาวออกไปตรงทะเลสาบเออไม่ทำลายธรรมชาติอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ไปสร้างแล้วก็ขวาง พื้นที่ธรรมชาติ
เรื่องระบบดับเพลิงที่เป็นแบบสปริงเกอร์มันจะกันได้ทั้งหมดจริงๆเหรอมัน
มันดูน่าจะติดไฟง่าย จริงๆมันอาจจะต้องเคลือบผิวด้วยป้องกันไฟอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบว่า prefab จริงๆมันสร้าง modular ขึ้นมาเข้าใจวัสดุกับพื้นที่นั้นมันก็เหมาะกับแต่ละประเทศไปนี่ก็เป็นแบบของประเทศเขาที่จัดการกับวัสดุในประเทศเขาอะไรเงี้ยมีความสงสัยก็ถามเข้ามากับพวกเราได้ทั้งห้าคนเพราะว่านี่มันคือรายการ
ปรึกษา
ป๋านิน
โอเคครับบ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดีครับ